กันมานะครับในลำดับที่ 17 ครับ Isuzu mu7 Cab คันนี้จดทะเบียนมาในปี 2009 เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีกระจกหน้าแตะจุดนะครับน้ำมันเครื่องรั่วซึมภาษีการยนต์ 3 ปีทะเบียนระงับรถคันนี้มีล้อแม็กบันไดข้างเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแอร์แบ็กคู่หน้าแอร์เย็นครับ
ณขณะนี้แอร์เย็นค่ะ mu 7 คันนี้3ซีเกียร์ออโต้09.09 มาด้วยกระจกหน้าแต่จุดน้ำมันเครื่องรั่วซึมค่ะภาษีเกิน3ปีทะเบียนระงับราคาชุดต้น107 บาทเริ่มต้นราคาอยู่ที่ 151,000 บาทเชิญค่ะเชิญเลยคุณลูกค้าราคานี้ได้แน่นอนขายค่ะขอบคุณค่ะให้ที่ร้านให้ราคามาก่อนแล้วค่ะ151,000ที่ร้านค่ะ151,000 153,000ราคาไปแล้ว152,000ราคาออนไลน์152,000 152,000 1ค่ะ 153,200ค่ะ 153,000ราคา151,000ราคาไปแล้ว155,001ค่ะ 155,200 ค่ะ 155,000 บาทลูกค้าลำมันจะพลไลน์157,100 157,200 157,000ราคาออนไลน์9,000ราคา159,100 159,200 159,000 บาทขณะนี้ที่ลานประมูล6,000แล้วค่ะ61ค่ะ161,000
นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสองเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์
นับ1 161,000 นับ 2 161,300ราคาไปต่อ163,000
นับหนึ่ง นับเปลี่ยน
นับ1ค่ะ
นับหนึ่ง
163,000 นับ 2 163,000 บาทลูกค้าลานประมูลค่ะ5,000ออนไลน์165ราคาไปแล้ว165,000
นับสอง
นับ1ค่ะ 165,000 นับ2 ค่ะ 165,700ราคาไปแล้วที่ลาน167,000
นับหนึ่ง นับสอง
นับ1 167,000 นับ 2 167,000 บาทที่ลานประมูลท้ายรถนะคะนับ
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
9,000 ค่ะ169ด้านหน้า19ด้านหน้าสู้ได้ยกค่ะสู้ได้ยกเลย169,000 นับ1 169,000 นับ 2 169,000 บาทที่ลานประมูลด้านหน้าค่ะ 71ค่ะ171,000
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน
นับ1 73 13ราคาไปแล้ว172,000
เปลี่ยน
นับ1 173,000 นับ 2 173,000ยังสู้ต่อไปสู้ต่อไปต่อไปได้ค่ะ170,000ที่ลานประมูลด้านหน้านับ3ขายค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง ราคาจบประมูลอยู่ที่ 173,000 บาทที่ป้ายหมายเลข
1504ป้ายหาย 20,000 นะ